สวัสดีครับ วันนี้มาพบ Mister Sakamoto-TH วันนี้ผมมีเกมฟรีมารับนะครับผมใน Steam ครับผม เกมชื่อเกมนี้ครับผม ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทครับผม ก็แพงอยู่นะ เดี๋ยวผมอันแรกเข้าไปที่เว็บนี่เลยครับ S G S E G A หกสิบ T H จุด C O M ครับผม อันแรกมันจะมาเป็นหน้านี้ครับผม นี่ครับ ครบรอบ หกสิบ ปีครับผม อันนี้ครับผม แล้วเข้ามาที่สีม่วงๆชมพูชมพูเนี่ยครับ แล้วปาก็ใส่อีเมลเรียบร้อยครับ โอเคครับผม กดไปเลยครับ แล้วก็ถึงหน้านี้ครับผม อันที่สองออกไปแล้วกดที่ Steam ครับผม หรือในหรือใส่รหัส Steam นั่นเลยครับผม แล้วก็กดนี่เลยครับชมพูชมพูม่วงๆครับผม กดเข้าไป แล้วก็ถ้าจะมาหน้า Steam แบบนี้ครับผม ให้เลือกรหัสแล้วเข้าสู่ระบบครับผม ใส่รหัสเรียบร้อยครับผม โอเคครับผม แล้วกดอนุญาตครับผม <laughs> นั่นแหละครับผม กดอนุญาตครับผม กดไป ปึ๊บปึ๊บ มันจะมาเป็นแบบนี้ครับผม อันนี้ น่าสนใจครับผม กดติ๊กติ๊กแบบนี้ครับผม นี่คือตำแหน่งครับผม นะ อืม นี่ครับเรื่องนี้ครับ ยู เอส ครับผม อืม นี่ครับผม ตาม เอาตามผมไหมครับ แล้วกด finish อ่ะบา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 เนี่ยครับผม กดเข้าไป แค่นี้ครับผม ก็ได้เกม นี้มาเล่นแบบฟรีๆแล้วครับผม อ่า เอาเข้าไปดูใน Steam ครับผม ว่าได้จริงหรือเปล่าครับผม อ่า กดเอฟห้าไปทีนึง ปึ๊บ นี่ครับ หน้าครับผม เกม บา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 อยู่ในทางของอยู่ในทาง Steam ของคุณแล้ว อ่า แล้วลองทีมดูว่าอยู่จริงหรือเปล่าครับ แป๊บนึงนะครับ โอ้ย ปึ๊บ อ่ะ อยู่จริงด้วยครับผม นี่ครับ อืม ได้มาแล้วครับ หรืออย่างที่สองครับ คือ คุณอยากได้ คุณ คุณรับเกมนี้มาแล้ว แต่คุณไม่อยากได้เกมนี้ อันไหนวะ คุณรับเกมนี้มาแล้ว แต่คุณอยากได้เงินหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนี้ เข้า Steam ไม่น่าครับผม เข้าไปที่ Steam เข้าไปที่ช่วยเหลือครับผม ช่วยเหลือแล้วไปที่ ฝ่ายสนับสนุน Steam ครับ อืม แล้วก็เลือก เกม ค้นหาเกมเกมนี้ผมที่ผมจะเอาเงินหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทของเกมนี้มา กดเข้าไป แล้วก็ไปที่ ปัญหาการเล่นเกมหรือทางเทคนิคครับผมกดเข้าไป นี่ครับเขาจะบอกว่า เกมไม่ไม่ยอมมาโหลดหรือติดตั้งเกมไม่เริ่มเมื่อสามพารามเริ่มเปิดเกม อันไหนครับผมอันไหนครับนี่ครับสามพันพบปัญหาหนึ่งไม่ใช่ นี่เลยส่วนเท่านี้ครับเกมไม่เริ่มเมื่อสามพารามเปิดอ่า เสร็จคุณจะ เลือกอันไหนครับนี่ครับอันที่สี่ครับผมศาลต้องการดำเนินการ ดำเนินการร้องร้องถอนคืนเงินครับกดเข้าไป อ๋ออันนี้คือนับมันฟรีเลย คืนเงินไม่ได้นั่นก็เสียใจด้วย เงินไม่ได้คืนอ่ะนะ <laughs> เดี๋ยวผมมาขอจบคลิปเพียงนี้ครับ จิวเจนไว้เจอกันใหม่ครับ บาย